วัดพระเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี วัดศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันถือได้ว่าเป็นวัดประจำพระองค์ของสมเด็จพระบรมศาสดา เพราะวัดแห่งนี้เป็นวัดที่พระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษายาวนานที่สุดถึง สิบเก้า พรรษา มากยิ่งกว่าวัดหรือสถานที่ใดๆทั้งหมดในตลอดพระชนชีพของพระองค์ อีกทั้งพระพุทธองค์ยังได้ทรงแสดงพระสูตรต่างๆไว้มากถึง แปดร้อยสี่สิบสี่ พระสูตรภายในวัดแห่งนี้ จนทำให้ชาวเมืองสาวัตถีซึ่งมีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน ได้บรรลุธรรมในระดับชั้นต่างๆ ตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์มากถึง ห้าสิบ ล้านห้าแสนคน เรียกได้ว่าสาวัตถีคือมหานครแห่งคนดีที่มีพระอริยบุคคลอยู่อาศัยเกินกว่าครึ่งเมือง ภายในวัดพระเชตวันมหาวิหารมีสิ่งสำคัญอันเป็นหลักที่ยังหลงเหลือให้อนุชนรุ่นหลังได้ระลึกถึงคุณความดีของพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ประกอบด้วย หนึ่ง พระมหาคันธกุฏิที่ประทับจำพรรษา สิบเก้า พรรษาของพระพุทธองค์ ซึ่งถือเป็นบริโภคเจดีย์เป็นสถานที่ประทับใช้สอยยาวนานที่สุด จุดนี้เป็นที่สักการะบูชาของมหาชนผู้ศรัทธามาตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานจนปัจจุบัน สอง อานันทโพธิหรือต้นโพพระอานนท์ที่มีอายุยืนยาวนานกว่า สองพัน ปี เป็นต้นโพเก่าแก่ที่ปลูกตั้งแต่องค์สมเด็จพระศาสดายังดำรงพระชนชีพอยู่ เพื่อให้เป็นสิ่งเครื่องแทนสำหรับระลึกถึงองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้ามิได้ประทับอยู่ณวัดพระเชตวัน โดยนำเมล็ดโพมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ตรัสรู้ ซึ่งพระพุทธเจ้าได้เป็นประธานในการประกอบพิธีปลูกด้วยพระองค์เอง จึงทำให้อานันทโพธิต้นนี้กลายเป็นที่สักการะบูชาของมหาชนทั้งหลายตั้งแต่สมัยพุทธกาล สาม ธรรมสภา สถานที่แสดงพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดชาวเมืองสาวัตถี ตลอดจนผู้ที่เข้ามาฟังธรรม ที่แห่งนี้ยังมีเจดีย์เป็นแท่นยกสูง สร้างขึ้นเพื่อเป็นหมุดหมายว่า คือที่ประทับแสดงพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา และ สี่ หมู่กุฏิพระอรหันต์ ซึ่งมีกุฏิพระสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระอานนท์ พระมหากัสสปะ พระองคุลิมาน พระอุบาลี พระลาหุน และพระศิวลี เป็นต้น ซึ่งกุฏิพระศิวลีผู้เลิศในด้านการมีลาภสักการะมาก ก็มักได้รับความนิยมจากพุทธบริษัทมาสักการะบูชาเป็นพิเศษอยู่เสมอ โดยวันนี้คณะของ